ว้าวเอ้องามแหงงามแหงนาใจข่อยแล้วข่อยด้วยบ้ามองดูทุกคนตัวนี้แม่เอาไปบไปบ้านักเอาย้ายไปด้นี่ได้ดิมืออื่นไม่ค่อยย้าเลยหมดแล้วย้แล้วแม่แล้วขอเก็บก่อนถ่ายสบายดีทุกคนมาอีกแล้วได้มาในวันนี้รอบกลางคืนมากระสาวขัน ราะว่าเฮาป้าไว้อันแต่เก็บใส่เสาเนี่ยเด้ต้องก็เว็ดนะเฮาไปขนเข้าวันนี้เฮามาเบิ่งอีจักสีแนวใดจักสีมีบ่ลืมได้แล้ว่ะเอายังบ่ได้เมดแล้วนะมาเก็บอีจักสีเห็นบ่ได้ได้แล้วมากลางคืนคือว่าสีมันมืดเด้ บกเปนห้เน้อเลยบ่ฮอนอีแม่มากอบไว้เออเด้เอาได้ล้งามเลยโอ้หญ้าแล้วเดพี่น้องเอ้ยอือนี่ๆๆๆเสานี่ยังบ่ใหญ่ป๊าตุยอลีออตังามเนาะงามแลนตัวนนี่ปาอีเด้อนี่เินามาเก็บไมอีแต่เก็บหลายเธออือโอ้งาม ผ่าสะขัานเพิ่นมากขึ้นคืนนี่กลางเว่นเพิ่นไปขายคือในโของเพิ่นเพิ่นไ่ได้มามันโมย่ายิ่ตอนเช้าก็ได้ปลาเนาะปลาไว้เอาเตโต้ยิ่งยิ่งดอกนะกับปลาไวเมื่อเช้าเขามาเก็บอีกพอแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปกับโตเบิ่งวางนี่วางนี่กระโป๊ะไว้ได้ไม่บอก ไม่เดี๋ยวอันนั้นเด็ดมันมันกระแดงแดดเนาะกระแดงเลยโอ้นานี่นั่นน่ะฉันบูญยเต่ไอ้อะลายดท้ามะอื่นเสาเนี่ยนะนี่นะทุกคนมะออื่นนะลงตลาดนัดแน่มาเดีตลาดเอามาเก็บอีกนะงามเนาะหักกระโอ้ก่นะโอ้ยโอ้ยต่อหนึ่งเออลงมะอื่นมะออื่นอื่นเอามาไม่อีกอื่นนอามาตลาดมาแล้วก็มาบิ้งครับมีอะไรรึเปล่ดินี่นะม่งไเห็นนั่นนะ Nhẹ ừ, nhảy cái câu đấy vô không? không nữa Nhảy đấy Nói cái ba đấy thưa câu Bỏ lại học kếp thôi nâng này Bằng sau này cả đi Độc sự ngàm chứ ạ Thì bị ơn phải cho bài tà lạt đây cô con này ก็จะขันไว้สิไปตลาดนัดเมื่อเสาร์เาเก็บได้กับคนว่าจะเป็นนางตลาดลองบึงนะมาไปเฮ็ดแต่ผมแ่นสัว์ใหญ่ป็นใดนี่แหละไม่ได้อันนี้ก็บังนี่ค่อยโปรกไวอีกหอึใครแน่ได้นี่เสือใครแน่กะบ่แม่นดใหญ่หน่อย้พูน้อยพูนใานัดโอ้ยหนา

เสียงลมเสียงฝนนี่แหละเสียงคือกันเนาะเสียงรบกวนแจักเสียงอี่ฉันเนาะพี่น้องลมฝนลมฝนอยู่กันได้ถือเก็บเก็บแล้โอ้จักเสียงลมเสียงฝนเนาะโอ้ใบตะยายอะไรมาเก็บไปเหอะเสียงลมแห้งแห้งมีแต่หามแต่ข้าเป็นแม่ค้านี่ยเราค่อยไปหากินติแต่ก้าวนี่เพิ่นไปนั่มได้ไปหากินแต่เพิ่นเป็นแม่ค้านี่ยเราค่อยไป เพิ่นจะไปแต่เดี๋ยวเบิกมาทางเตอหอนยิ่งออทางลุมเขาก่อนนี้กับมันอ้อนี่อ้อดชุดเลยด้วยสุดลายนะมันไปออดทางเทิงมันอ้อทางลุมได้เห็นพอว่ามันอ้อดเท่านึงแล้วเราเห็นเลยก็ะย่าหมดทั้นี้นิดยังน้อยบ่ฮะก่อนั่งแขมเมะบักโรงงานตะก้ามันเป็นโกรบเงี้ยไง ย่านนะฝนก็มาแล้ววันนี้มิดเงียงฝนชโต้งห้ามเ้าแล้วนี่เฮ็ดเฮาก็ได้ผุดดีกีแก้มทอตาเดี๋ยวเฮอไปเต้อเนี่อีกขอนนึงขางหน้าพวกหอแล้วได้ห่าแล้วก็เห็นมาเว้นนี้ดาวบบเห็นนะจนบานมาแล้วทุกคนฝัังดินป่ะฟังดินไม้โพนพอตอนนี้บแล้วมันอเลยฮะก่อนนี่ เมืก่อนที่อยู่นี่ค่ะสะพาน,นี่ยขันสายโพมันถุ่นะน่ะตัวลุม่ม,นนะมผิดไม้ตัวอ้อนนะถุ่มกว่ที่ลุ่มผิดตัวนี้เพิ่มก็ออ้ตัวลุนะ่มเปลี่ยนน้อยเดียวแล้วก็พื้นเยอะนี่เว้นนี่ค่ะพอเราเห็นเอาแถวโดนนะคะบ้างเยอะหญ้าปกต่อไหมก็มันเดี่ยวบ้นนนนาบงพัดจะดถม่มมาแล้วเนาะมันหลายปีเลยนะ วอาจเห็นเห็นแต่คอนได้แลยเขาปกไว้นี่นะเดี๋ยวมึงดูไงดีป่ะมาบางเจ้านี่แล้วเป็นบทอน,นไหญ่ป่ะก็เอาพ่นในปมปกไว้ให้คนอืนไไ่นมาเอาอว้าวเอองามแหงงามแหงนา <c ười> ใจข่อยแล้วข่อยปล้วฟ้าดูทุกคนตัวนี้แม่เอาไปบุได้บ้าหนักขย้ายบุหรี่นี่เด้เด้ อฝนมันยายอุ่มอึดแล้วหญ่แล้วหน่แล้ว,วขอเก็บก่นอนยานฝนตกหนักอยู่ตอนนี้ข้คือเจ้าเก็บอ้าวกระตาคือเก็บเอาหมดเลยแก้ไขรถมันมันดูนคาขำเลยตอนนี้คือน่ัขำตายเขายังไปยังามากงามงาม้าวข,ขานันพสชอ่อนพวกแห่งก็ไม่ได้มาเก็บเพิ่อนหนึ่งฝนมาห้ามถึมเฮาปะ โอ้ยบ่เหี้ยงดอกฝนก็ตกเก็บเห็ดก็ได้งกระยามันเก็บเห็ดเลยบนนณงฝนเลยเบดกระบอเตอร์เย็บมืเตอร์มาสักเตอร์หัวแตะไมก็ม่ดสล่าวเลยนะเออมาเก็บอีแตะไมกะแตะรถคอยสิมาคุามือคูม่เก็บเห็ดคอยสิมาคุมือเป็นยังคอยิมา เจะไปตลาดนัดน้ำนะไปซมาคู่มือเอาซ้ำเอาได้คือขอว,าอ,าวอ,อาจะเอ้าบอลม็เอ้าเอาไ่าได้บอลเล่มเลยว่ะเอาเราแรกนี่กัเอา,าเอาคนอื่นเอากะบบเลมพักเอาได้หืเ่านน้อยกระจองมันได้เห็นมากะ ก็ข้ากกาคัเกจนมือเลยมือเลือดพูดเซยเทนนะเจ้าบอน่นจะเซานี่บน่าซเมนแต่สาาน่นองี่อบ่ด้เหี่ยวเลยออได้คือเกาทนสขนจัดการบ่ให้เลอกพี่น้อยเอาจนเขาหล่บ่ได้อันนี้จ้องไว้ได้นี่จ้องไว้มาอุ่น ตามาตอนนี้การมาหอดูดนี่นะทุกคนลมก็แเฮงเฮงทั้งลมทั้งฝนตอนนี้นะเอาออกมาแต่ป่าแล้วได้หาเลาะวงแถวเดินนี่จากชี่ได้ใหญ่เลยนี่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 เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วออตามเดินนี่นะต่อมันอันนั้นนะห่ไหมห่าไปแล้วพระพุรีซื้อๆนะเนี้าจะขานมาเลยเด้กน้อยเห็นน้อยเห็น ดดอกมันจะแดงนด่มันก็ร่างแด่ทั้งแด่ทั้งล่มเลยเอากระปุกมันกระบุกใหญ่น่ะแดง่นโบงี่หาชิ้นตาหาหาล่อเดินนี่ก็พอได้อยู่พี่น้องเอ้ยลมหมากันยังปวยยานยังเก็บไปได้ยานลมปวยยานฝนทั้งลมทั้งฝนกรบปุยยานเห็นเห็ดกระปุยยานไปเด้อ นี่นี่นี่ได้หลายแล้วนี่ทำแถวนี้เ็ทันนี่ยต่อวางนะอีทางนี้คือว่าเขาเห็นมือเว้นนี่นะจัก่นยบอลเล่ได้แถวหูแถวนะบ่บ่หญยบอในนาชาวขันอ่ะยังคือเก้าอยู่ได้เขาบอสเอาเป็นป่เนี่อานู่แล้วมันแดดละมันมันล่มแล้วมันแห้งเบ่ใดมันบะัวเนาะปนนี้แหละตัวนี้ก็สยอะอาซะ กระแดงเด้อกระแดงล้มอยู่นี่แล้วบ่ใหญ่ใหญ่บ่ใหญ่ก็เอาละมันเกิดซะบ่ย่างล่ะลิ้นโลดมาเท่าใด๋ว่ามันขมซะพันบ่จักน้อยบ่จักคือเพิ่นเอาโลดมานํามื้อนี้ก็จักยามเด้อเพิ่นสิได้มานี่นะอื้อเอาให้หมดซะแล้วเนี่ยนี่แข็งบ่ตอนนั้นน้อยๆนะนี่บ่ <laughs> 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 คนก็แห้งเอาแห้งเอาแล้วดอกพามาตอนนี้เอาคำฮอดเพื่อนไปที่เฮดหอยทุกคนนี่อันนี้ก็คือเฮที่เฮาได้ประมาณนี้แหละบ่ลอยซ้ำๆนี่มันบ่ทันใหญ่คือว่านั่นแหลบางบอกกันยังเอาบ่ได้นะ่ไหมไอแต่ซ้ำนี้เมื่ออื่นไปไหมไปคู่มือและเฮต่อและกระไดเฮากระประยูุฮากระมักไปได้คือว่านั่นแหละอย่ายวเผาเบอร์เผาหนายกันได้พี่น้องเลยสุงนี้ก็มีแต่เฮ็ดเฮ็ดทั้งหมด เพราะว่าฤดูกาลเหตุเนี่ยห้าวพายายุหากินตามฤดูกาลอตามนี้แหละฤดูกาลเลือเขาก็หาอันนั้นทรงนี้กัเหตุบดออกะมีแต่เหตุบดนี่แหละ